สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เราจะ มาแรนดอมกัน มาดูพลังงานความรักของคุณนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างเป็นอย่างไรนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ ครั้งแรกนะคะ พลังงานจากคลิปนี้ สามารถรับชมได้ทุกท่าทุกราศีนะคะ แล้วก็ไม่จำกัดเวลาในการรับชมนะ คุณมาเจอคลิปนี้เมื่อไหร่ก็เป็นพลังงานปัจจุบันเสมอนะคะ มาดูกันเลยว่าพลังงานความรักของคุณ เป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวขอดู ลัคนาราศี ของเพื่อนๆที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ มีมีนพิจิก เมษธนูนะคะ เมถุนตุล เมษสิงห์ แล้วก็ มีวันเกิดนะคะ ก็จะเป็นวันอาทิตย์ วันอังคาร วันเสาร์ วันศุกร์ วันพุธ วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันพุธ แล้วก็ตัวเลขต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับคุณ แล้วก็ชื่อนะ ตัวอักษรชื่อนามสกุลของคุณ ชื่อเล่นชื่อจริงได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู พลังงานความรักของคุณกันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูฝั่งคุณก่อนนะ โอเค พลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ นกรู้สึกว่า The Empress ตัวคุณเองอะค่ะ รู้สึกอึดอัดนะคะ กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหรือว่าในความสัมพันธ์เนี้ย คุณอดทนแล้วก็อดกลั้นหรือว่าแบบ เรา มีแรงกดดันอะไรบางอย่างนะคะ ที่เกิดขึ้นแล้วเราก็อดทนนะคะ เนี่ยเพราะว่าเรารักเขา เรารู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่สำหรับเรานะคะ เรารักเขา เราห่วงแหนความรักครั้งนี้ เราพยายาม เราไม่อยากที่จะเสียไปนะคะ เนี่ยแม้ว่ามันจะยาก มันจะมีอุปสรรคใดๆนะคะ คุณก็เลือกที่จะเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้นะ ที่นกเห็น The Empress คุณรักเขามากนะคะ คุณไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อน คุณไม่เคยใจดีกับใครแบบนี้มาก่อน เอาจริงๆนกรู้สึกว่า เพื่อนๆที่มาเจอคลิปนี้ คุณก็เป็นคนใจดี เป็นคนใจกว้างคนหนึ่ง แต่คุณใจดีกับคนคนนี้มากๆ เพราะว่าเขาพิเศษกับคุณ เขาทำให้คุณเป็นคนที่ โอ้โห ใจดีขนาดนี้เลย เป็นคนที่แบบ รักเขาได้ขนาดนี้เลย ประมาณนั้นนะคะ นกรู้สึกแบบนั้นนะ แล้วพลังงานของเขาล่ะ เป็นอย่างไร ขอดูพลังงานของเขาหน่อย เป็นยังไงบ้างนะคะ The World นะคะ พลังงานของชาวต่างชาติได้นะคะ ต่างชาติ ต่างถิ่นแดนไกล ต่างภาษา เขาเป็นคนโดดเด่นนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ อาจจะเก่งในเรื่องของภาษาได้ด้วยนะ หมายถึงว่าอาจจะพูดได้หลายภาษาอะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้ เป็นคนที่ มีขอบเขตของตัวเอง มีพื้นที่ของตัวเองนะคะ เนี่ย ห่วงพื้นที่ส่วนตัว ไม่ให้ใครเข้าไป ในพื้นที่ของเขาได้อะ คือ แล้วก็ เปิดใจให้กับคนยากด้วยนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะเป็นในลักษณะของ โสดมีเสน่ห์นะคะ มีคนเข้ามาคุยก็คุยไปอะไรแบบนี้นะ ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่จนเขามาเจอคุณนะคะ ขึ้นไพ่หนึ่งดาบนะ จนเขารู้สึกว่า เขาอยากที่จะจริงจังขึ้นมานะคะ ในเรื่องของความรัก เขาได้รู้จักคุณ ได้เรียนรู้คุณ จนเขารู้สึกว่า เนี่ยเหมือนคุณอะชนะใจเขาได้ เป็นในลักษณะแบบนั้นนะคะ ที่นกเห็นนะ เดี๋ยวมาดูซิ ขอขยายหนึ่งดาบหน่อย ขยาย1ดาบ 9ถ้วย ก็คือเหมือน เนี่ย ถ้าเขามีตัวเลือกตั้งแต่มาเจอคุณเหมือนเขาตัดตัวเลือกต่างๆออกไปนะคะ เป็นในลักษณะแบบนั้น หรือเขาแบบอยากที่จะ ไม่อยากเป็นคนที่แบบ ดู ลั้นลา ดูเจ้าสำราญ ดูแบบคุยเยอะนะคะ ดูเป็นคนที่ไม่จริงจังอะไรกับความรักแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนเขา ไม่อยากเป็นแบบนั้นแล้วนะคะ ตัดสินใจที่จะเลิกเป็นแบบนั้น แต่นกรู้สึกว่าเขาตัดตัวเลือกต่างๆออกไปนะคะ หลังจากที่มาเจอคุณนะ แล้วยังไงอีกคะ สองดาบนะคะ King of Cups คุณรู้สึกอึดอัดนะคะ รู้สึกอึดอัดกับการกระทำของเขาอีกแล้วนะคะ พลังงานของคุณขึ้นมาทั้ง8ดาบทั้ง2ดาบ นกรู้สึกว่าเขาไม่ชัดเจนกับคุณหรือเขาทำให้คุณอะ เหมือนเขามีอะไรปิดบังคุณ เหมือนคุณไม่ได้รู้จักชีวิตของเขามากพอนะคะ ที่คุณเห็นก็คือเหมือนเขามีเสน่ห์นะ ทำงานเก่ง มุ่งมั่นในเรื่องของงาน แล้วก็มีเสน่ห์ ใช่ เขาอาจจะมามาหายๆได้นะคะ บางทีก็แบบ คุยกับเราก็คุยเยอะ เดี๋ยวบางทีก็หายไปอะไรแบบนี้นะ มีคนเข้ามาในชีวิตของเขาเยอะนะคะ นี่คือพลังงานที่คุณรู้สึก ว่าเขาเจ้าชู้ เขาดูแบบ มีคนเข้าหาเยอะอะไรอย่างเงี้ย นะ คุณรู้สึกว่าเขาไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับคุณประมาณนี้ แล้วทีนี้เป็นยังไงอีกคะ แล้วเขาล่ะ The Sun โอ้ย ณ เวลานี้นะคะ คุณคือ ความสุขของเขาแล้วล่ะนะคะ ไพ่ The Sun ขึ้นมาขนาดนี้ก็คือเป็นพลังงานของความสุขความสดใสนะคะ เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะ นกรู้สึกว่าเขาอะ เหมือนจะหลงความน่ารักของคุณไปแล้วอะ ความน่ารักความสดใสความเป็นตัวเองของคุณนะคะ เนี่ย คุณอาจจะเข้ามาเปลี่ยนเขาทำให้เขาเป็นคนใหม่ก็ได้นะคะ The Moon นะคะ นกรู้สึกว่าคนคนนี้เขา เขามีความ สามดาบ The Moon 7ถ้วย ราชินีพระจันทร์ ขอดู The Moon หน่อย เขาเริ่มกังวลใจแล้วนะคะ หลังจากที่เขารู้สึกดีกับคุณน่ะ เหมือนกับกังวลใจเรื่องอะไร เขาไม่อยากที่จะ ทำร้ายจิตใจคุณนะคะ หรือว่า เขาไม่อยากที่จะแบบมีตัวเลือกหรือว่าคบซ้อนอีกต่อไปอ่ะ มันกลับทำให้เขารู้สึกเป็นกังวลใจนะคะ นะ เพราะว่าเขาต้องการที่จะไปต่อกับคุณน่ะ คนคนนี้เป็นคนทางไกลได้นะคะ เป็นคนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจได้ เป็นนักเดินทางได้นะคะ เป็นชาวต่างชาติได้ ก็คือ หลังจากที่รู้สึกดีกับคุณขนาดนี้นะคะ คุณเข้ามาในชีวิตของเขาแล้วเนี่ย เขาไม่อยากที่จะทำร้ายคุณ เขาก็คิดว่าเขาจะทำยังไง จะจัดการยังไงกับตัวเลือกต่างๆของเขา เขาพยายามที่จะแบบ ไม่ให้คุณรู้นะคะ ขอขยายไพ่ ราชินีพระจันทร์หน่อย โอ้ Judgment ใช่เขากลัวคุณรู้ความจริงมากๆเลยอะ เขากลัวความจริงจะถูกเปิดเผยนะคะ ว่าเนี่ย เขาไม่ได้มีคุณคนเดียว เขาอาจจะแบบ มีคนอื่นด้วยอะไรประมาณนี้ เนี่ยเขาก็เลยแบบเฮ้ยอยากจะทำ อยากจะเคลียร์ อยากจะจัดการนะคะ แก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มาดูซิ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ ขอดูความรู้สึกของคุณ เขารักคุณแหละ เขาตกหลุมรักคุณในมุมที่คุณเป็นคนอ่อนโยนจิตใจดีนะคะ คุณเป็นคนที่อ่อนโยนนะ แล้วก็ อยู่ด้วยเรามีความสุขนะคะ นี่คือสิ่งที่ เขารู้สึกกับคุณ เขาโหยหาคุณมากๆนะคะ คนคนนี้ ไนท์ถือกระทา โอ้ย เขาดูมีไฟมากๆกับความรักครั้งนี้นะคะ มีความรู้สึก กระตือรือร้นที่อยากจะไปต่อนะคะ คุณทำให้เขาเนี่ยกลับมามีความหวังในเรื่องของความรักนะ ไพ่เดอะสตาร์ คนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงได้นะคะ หรือชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ ไนท์ถือกระทาขึ้นมา ก่อนหน้านี้เขาไม่ได้คาดหวังในเรื่องของความรักนะคะ เนี่ย เขาอาจจะเคยคบใครคุยกับใคร เขาก็เดิน ก็คือมีการ แยกกันไปห่างกันไปถอยกันไปนะคะ ไม่ได้ลงเอยกับใครเนี่ย เขาไม่ได้คาดหวังกับความรักใดๆเลยที่ผ่านมานะ แต่พอมาเจอคุณน่ะ คุณทำให้เขารู้สึก เชื่อนะคะ แล้วก็กลับมาศรัทธาในความรักก็ได้ คุณทำให้เขาเนี่ย คาดหวังในเรื่องของความรัก แล้วคุณก็มีเสน่ห์มากๆเลยนะ ในสายตาเขาเนี่ย คุณอาจจะเยียวยาบางสิ่งบางอย่างในใจเขาได้ด้วยนะ ซึ่งคุณอาจจะไม่รู้ คนคนนี้เป็นคนเงียบ เป็นคนนิ่ง เป็นคนไม่เปิดเผยนะคะ นี่คือพลังงานของเขาเนี่ย ไพ่ใบเนี้ย คือดูลึกลับอะ เก็บความลับเก่งนะคะ แล้วก็อาจจะล้วงความลับผู้อื่นเก่งด้วยนะคะ คือนกรู้สึกว่า คุณอาจจะเยียวยาจิตใจเขาหรือบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเขาได้ ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้บอกคุณ เขาอยู่กับคุณแล้วเขาสบายใจนะคะ เขาตกหลุมรักคุณ มาดูกันนะคะ ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณอีก แล้ว เขาจะทำยังไงต่อ อุ๊ย เดวิลขึ้นมาเลยค่ะ ร้อนแรงมากๆ ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณน่ะ เป็นความรู้สึกที่ ปรารถนาคุณมากๆ เขารู้สึกว่าคุณมีแรงดึงดูดกับเขาแบบ มากมายมหาศาลจริงๆนะคะ มีความรู้สึกหึงหวงคุณด้วยนะ Justice อยากชัดเจนกับคุณค่ะ อุ้ย กังวลอะไรหรือเปล่า The Tower โอ้โห โอเค นกรู้สึกว่าคนคนนี้ ถ้าคุณจบกันไปแล้วมีประเด็นกันไปนะ เหมือนเขาอยากจะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณ เขายังตัดคุณออกจากใจไม่ได้นะคะ คนคนนี้นะ เนี่ย เขายัง ปรารถนาในตัวคุณอยู่ เครียดนอนไม่หลับ แล้วก็ อาจจะจบกันไปแล้วนะคะ ในบางท่านบางคน เดี๋ยวขอขยาย The Tower หน่อย สามเหรียญจะติดต่อมา ยังอยากไปต่อ ยังอยากสานต่อในความรักครั้งนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณมีสถานการณ์อะไรที่หยุดนิ่งกันไป คนคนนี้ยังอยากที่จะ ไปต่อนะคะ ยังอยากที่จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ซ่อมแซมความรักครั้งนี้ เขาจะติดต่อคุณมา เขายัง ตัดอกตัดใจจากคุณไม่ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่นกรู้สึกได้ มาดูแนวโน้มนะคะ ขอดูว่าเขาจะทำยังไงก่อน อ๋อ The Hierophant อยากจะขอโทษ ขอโอกาส อยากได้รับการ ให้อภัยนะคะ อุ้ยเขาคิดถึงคุณ เขาอยากเป็นที่รักของคุณอะ เนี่ย คิดถึงผูกพันนะคะ คุณและเขาน่าจะมีความแตกต่างกันนะ ต่างกันด้วยภาษาวัยนะคะ เชื้อชาติ ศาสนาวัฒนธรรมก็ได้นะ เขาอยากกลับเข้ามาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันจริงจังแล้วก็ชัดเจนเนาะ หรือถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย เขาก็จะทำให้มันดีขึ้น เหมือนเขาจะทำตัวน่ารักกับคุณน่ะ เขาไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันจบ เขาจะเคลียร์ตัวเอง เขาจะทำให้คุณรู้สึกสบายใจ เพราะว่าคุณสำคัญที่สุดสำหรับเขานะคะ ถ้าจบกันไปแล้วก็คืออยากกลับมาคิดถึง เขาต้องการความรักจากคุณนะคะ เขาไม่ได้ปรารถนาใครอีกแล้วนะ คุณเป็นคนที่เขารักแล้วก็ปรารถนามากที่สุดนะคะ เขาชื่นชมคุณ คุณเป็นคนเก่งค่ะ ทำงานเก่งวางตัวดีนะคะ เป็นคนที่ฉลาดในสายตาเขา กลับมาครั้งนี้เขาอยากที่จะชัดเจน เหมือนเขาอยากที่จะให้เกียรติคุณ เขาพร้อมที่จะปกป้องดูแลคุณนะคะ คนคนนี้ มาดูแนวโน้มหน่อย แนวโน้มนะคะ ระหว่างคุณและเขา หนึ่งถ้วย อุ๊ย อันนี้ไม่ใช่นะคะ ปกไพ่นะทุกคน ติดมาด้วย 8 เหรียญ นกเห็นถึงการทุ่มเทมากๆเลย คุณดูสิ 4 เหรียญ เขาหวงแหนความสัมพันธ์นี้มากๆนะ แนวโน้มความสัมพันธ์ก็คือคุณจะได้รับความรัก ความรักที่ล้นจิตล้นใจนะคะ ที่เขาจะมอบให้กับคุณ ความรักที่จริงใจ ความรักที่บริสุทธิ์ นี่คือสิ่ง ที่เขาจะมามอบให้กับคุณ 8 เหรียญเขาจะสม่ำเสมอค่ะ คุณจะเห็นได้ถึง ความตั้งใจ ความจริงจังในความรักครั้งนี้นะคะ คุณจะเห็นได้ถึงการที่เขาใส่ใจคุณมากขึ้นนะ ดูแลคุณมากขึ้น สนใจเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คือให้ความสำคัญน่ะ แล้วพลังงานไพ่ใบนี้เหมือนกับ เขาหวงแหนความรักครั้งนี้มากๆ เขาจะไม่ทำอะไรที่มันเสี่ยงต่อการที่จะต้องแบบเสียความสัมพันธ์นี้ไปอะ นกรู้สึกว่าอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้โห คุณไม่ต้องกลัวเลยนะ คนคนนี้ เขาจะแคร์ความรู้สึกของคุณมากๆ เขาจะสม่ำเสมอนะคะ นี่คือสิ่งที่ จะเกิดขึ้นนะ แนวโน้มความสัมพันธ์ อุ๊ย ไพ่ใต้สำรับ อ่ะ เปิดมาหน่อย 1 เหรียญค่ะ เป็นพลังงานของ ความรักที่ ควรค่ากับหัวใจของคุณนะคะ เขาจะเป็นความรักที่ คู่ควรกับหัวใจของคุณอย่างแน่นอนนะ คือ อาจจะมีการปรับปรุงตัวเองให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้จะถูกพัฒนานะคะ คุณจะได้รับความรักที่มั่นคงแล้วก็ชัดเจนอย่างแน่นอนนะ วันนี้เราก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในความรักนะคะ เพิ่มเติมหน่อยไหมข้อความ <laughs> ลืม เดี๋ยวเอาข้อความนิดนึงเนาะ ข้อความจากเขาเพิ่มเติมค่ะ เขาอยากบอกอะไรคุณคะ คนคนนี้ ไม่มีสักวันที่จะไม่คิดถึงเธอนะคะ คิดถึงที่สุด ปล่อยให้ฉันรักเธอ ฉันแค่ปากแข็งแต่หัวใจฉันอ่อนแอ ห่างกันสักพักเพื่อได้รู้หัวใจตัวเอง หัวใจฉันโหยหาเธอเวลานี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไร ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น หัวใจของฉันยังเป็นของเธอเสมอ ขออีกใบแล้วกัน ฉันกำลังมีปัญหาหลายๆอย่างที่ต้องจัดการ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นข้อความจากเขานะคะ ฉันอึดอัดมากที่ไม่ได้คุยกับเธอ โอเคค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ